แต่บ้านเมืองเราเดือดร้อนพี่ เห็นนี่ตันรู้ไหมว่าบ้านเมืองเราบ้านเมืองไทยนุกเดือดร้อน เมืองไทยตอนนี้ประชาชนแทบจะไม่ลืมตาหาปากโว้จนกี่แล นู่นโบจำจังหวัดชายแดนใต้ก็แย่งไปเป็นของเขาแล้วแต่ว่าลำบาก ก็แย่งรัฐปัตตานีอะไรวะก็แย่งรัฐตอนนี้ตันรู้ไหม บ้านปัตตานีอย่าลาพระนู้นตอนนี้ก็แย่งเป็นของเขาแล้วก็แบ่งเป็นรัฐก็ปกครองแบบรัฐ กันแบ่งรัฐไม่ต้องไปปัตตานีนี่ ไปกันน้อยไปแก่รู้รัฐนี่ตีกี่เรียน พอเนี่ยก็คนนี้ถึงดักคุณ กี่น้อย คีรีรัฐนี่แบ่งเอาแต่รัฐไปดักคุณเลยตีคีรี เขาไปรัฐคีรีไว้ คนเหลือง ร้อยเจ้าเมืองนี่กูตกใจ มาปอบจริงจริง ให้ปลามาหนึ่งปลึงมั่งว่าที่กูที่งานเนอะ ให้ปลามาหนึ่งปลึงมั่งว่าที่กูที่งานเนี่ยปลาเมื่อ กูทำในปลาบาที่กูที่งานมึงหนึ่งปลึงมั่ง
นุ่นเหนือนแต่ว่านุ่น
พบกันแล้วแหละ แม่เอ้ยมาพบกันแล้ว กูเลยอยู่กลางตานูกะเปรียวตานี่กะเปรียวดูไปน้อย พี่อุ้มอยู่ต่างช่องปลาแล้ว ไอ้ยาละกะ มึงไม่โดนแน่ปุ่นมึงไม่เคยไม่โดนแน่เลย พอมึงหนึ่งปลึงเนี่ยปลาเดี๋ยวว่ากูได้ไม่อัน
ไอ้เหนือนนี่ต้นเอ็น
ไอ้ไรก็มันวะ มันใจเลยมันแรงแล้วมันแรงแล้วดังแกรกแกรก มันเป็นระดวงมูก แรงดังดังกว่านั้น ร้อยกันนะไประดวงมูกนะ มึงว่าเรื่องมาปลาที่กูได้งานว่าเรื่องมังว่านี้
และนุ่นในว่า หมอจำเมืองแน่งเลย หมอจำเมืองแน่งเลยแต่แบบง้อหวานยิ่ง หวานยิ่งแต่ว่าอุตสาหวัดนี้แต่ว่า โยนาอ่อน โอ้เรื่อง หนูอ้องอุ้มหนาหนาหนา
เกลือนนกอีใต้โอ่งแล้วกู
อุ้มหนาหนา อ่ะ เน่งนู่นนำบ่อมนวลบ่มแม่อัมมาลาน นุ่นนะนู
มึงอยากรู้ได้มันทำมาดูกูบอกนะพี่มึงจะรู้ได้ มาพบกันจริงไอ้แหม่ รวยไร ไอ้ไรมึงทำมาเปลือยปลามึงทำมาที่ทำมาเลยกูบอกเอง
วัดนุ่นแม่แต่งงานวัดนุ่นตดตอนน้อย
ไอ้ได้วะ
วัดแต่งงานนั้นตดก็ตอนน้อย
ไม่กูตดตรงที่กูมานี่พอดีคุณไม่รู้ตดหมากไปที่กูเลย มันลูกงง ว่าเบียร์ตกกันจนตกก็กี่เบิ้ลตกกี่เส้นอ๋อได้รับกูไปจะไปดูเด้ รับกูรับเจ้าเมืองรับเจ้าเมืองด้วยนู้นรับเจ้ากองบริมันที่นู้น กูตกกรันกรัน บอกว่าตกไปร้อยล้านพันล้านก็ได้ไม่ใช่กูเลย อันนี้คุณมาเก้ ก็ได้ไปกูได้อย่างวิทยากูได้ฮะกูได้ จะเบื่อกันมาได้ไปดูแรงมาเดี๋ยวกูได้อ่ะ ได้ไป เนี่ยคนอย่างตั้งกำปันเนี่ยตกเป็นร้อยล้านพันล้าน คนอย่างตั้งแล้วมีอำนาจ ที่ทำไรกันต่ำตั้งปี เนี่ยประชาชนแตกแยกกันเพราะบุเนี่ยไม่มีความสามารถนะจันมึงจะกูแต่ปรับ มึงว่าไหม อ่ะ ไม่ได้ใจ มึงอย่าจ้างนึงเลยปรับกูเกลือนอก นู่นนายห้างวัวรักแกตายแล้วนู่น มึงคิดเลยที่ว่าบ้านเมืองเราไม่สามารถนะจัน มันปั่นเปลือบ้านเมืองเราแกมันไม่ค่อยมีความสามัคคี
โดนป้าป้าก็นะ
ใช่
นั่นน่ะอีเหรอนะ
อันนั้นบ้าไปแล้วนะ คือมึงรู้จักไหมปรับมึงเป็นคนกันมึงเป็นคนคนหนึ่งแต่ว่ามึงไม่ครบกับมึงต้องรู้ คำว่าสามันนะจันเกยเลยมึงว่า
ฮะ
สามันนะจันเกยเลย
ลูกเนียงปอ
ใช่
ว่าปอล่วงจอมแต่ตามันนาจัน
สามันนะจัน
นุ่นอ้วนอินนายนั่นนุ่นมุดตุเนี่ยมันไม่อุ่นแวนนุ่นมัน
โอ้ยครูก็รักแล้ว ไอ้ครูก็กระรักแล้ว คนนึกว่ามันต้นกันติดแม่เอ้ยแม่ น้อยมาอยู่กับเจ้าเมืองนี้ โอ้เจจำปลื้อ คนเราต้องรู้กันอันในบ้านเมืองมันเกิดขึ้นมากมาย อันในเราการเมืองเราไม่เล่งมากพี่น้องผมเป็นนั่งเยาวชนแต่อีกอย่างหนึ่งการเมืองมันไม่แน่นอนเดี๋ยวใจขึ้นเดี๋ยวใจลงมันไม่แต่ อันนี้จริงเพราะฉะนั้นเราอย่าไปพาดพิงเคยเราเป็นศิลปินต้องอยู่ตรงกลาง มันก็ที่ร่างเหรอ มันก็ที่ร่างเหรอ มันใหญ่กลัว ระดับไหนนั่งเดียวติดร่างก็ไม่อยู่นาน ระดับดีไม่กูไม่รู้ว่ากลางวันกลางคืนมันป่าเดย เพื่อนนอนแล้วก็กูจะเดินจะดุดก็ไม่นานนายกุมยิกนะ
รถนายอุ้มนึกว่าเหมือนนี่นายอยู่ไหน
ไอ้ยะ เตไปโยน้อยเดี๋ยวกู ไอ้พี่มาอุ้มมาละ เตจำปลื้อ ไอ้ดีนั่งตะลุงพี่น้องก็ควักไว้กับเด็กๆน้องๆพี่น้องนะนี่น้องเดียวดีใจที่จันไม้กำลังใจ ไอ้นี่นั่งที่ มีเจอเที่ยงไปแล้วของบ้านดนตรีตุกขนาดที่มาใต้ตำนี่ก็ลุยหมด นั่งบึ้นหน่อยตะลุงบันเทิงเห็นเล่นที่ไหนพี่น้องไปชมไอ้นี่ไอ้เกลือผมนั่งบึ้นหน่อยกายุเกล้ากัน นั่งบึ้นนะครับเป็นไอ้เกลือกัน นะนั่งบึ้นไอ้เกลือมึง เด็ดปบหน้าเดียวปบหน้าเดียว ใจดำนะใจไม่ก็ตามจักหน่อย ก็เร็วมันว่ามันก็แต่วังเวงอยู่ ไปก็เปื่อนปื้นตาเอาไม้คนรักกันยิ่งกว่าได้พี่ นี่ก็ไม่กว่าได้พี่ที่กูแต่งงานตอนนี้ว่าไปนอนอาบร้านนู่นด้วยเดินเดินรวยนะ ไอ้นี่ลูกตามยังจ้องน้อยยำยังพันล้านน้อยนะ ได้ใจมันจะปลื้ม จริงอันนี้คนเรามันต้องดูกันอันนี้นั่งต้องช่วยรักษาไป นี่วันนี้มากนั่งจันตัดโจธุระเจต นั่งจากอำเภอหัวใจแต่ว่ามาอยู่ตรงตอนนี้ อยู่แก่กับนั่งน้องเดียว มีอะไรก็พึ่งพากันตลอดเราจะนั่นพี่น้องมีงานมีการ อยากจะติดต่อไปทำการแสดงกันตัวมาได้ติดกับผมยินดีกับนะ รับนั่งมาทำการแสดงไม่ว่านั่งขนาดน้อยแต่ก็ควัก นั่งสั้นตัดโจธุระเจตนะครับคนรุ่นไม่ไฟแรงเอาไว้กับพี่น้องตอนนี้ก็กำลัง จะเข้าสู่วงการถ้าเป็นเรือก็เตรียมตัวตีป้าย นะเตรียมตัวตีป้ายเพื่อจะออกไปพบกับพี่น้อง จะว่าการจะว่ากูแต่งงานมันต้องรับนั่งกันนะ ไอ้จึงไอ้ได้ก็นั่งตัดได้ก็ฉันได้มึงรับเลย ยังพอได้เลยไหม ฮะ พอได้นั่งตัดพอได้เลยไหมพอรับอะไรดี ไอ้กูน่ะได้พี่ไหนกูกี่เบิ้ลกี่เล่นกีฬาเขาไว้พี่นี่ หอนเด้อกูได้พี่นี่รวยราชานี่มันรวยจริงวะป้า
ออกมานั่นเหลืองรวยมันนะ
หอเรา น้อยแก่ไต จริง